มื้อนี้เราสิพาหมู่คู่ทุกคนเนาะไปเที่ยวที่ภูหัวโล้น xaysomboun นำกันเลยไปว้าวอันนี้เนาะอันนี้จะเป็นหญ้าเนาะนี่เนาะผู้ใดที่นุ่งสเกิร์ตมาหรือทรงขาสั้นเนี่ยมันก็จะบาดขาเลยเนาะตรงนี้เนาะ
คือเฮาเลยเนาะ
บาดมันก็จะทั้งแสบทั้งคันเนาะขึ้นมาเลยทุกคน นี่เลยเนาะเบิ่งเลยเบิ่งเลยภูงามงามเนาะสว่างเสวยผู้ใดที่เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆก็สามารถมาผ่อนคลายได้ที่ภูหัวโล้นตัวนี้เนาะบรรยากาศดีดี
ผ่อนคลายแหน่
เสียดายมันมืดไก
ตะวันใกล้จะตกแรงแล้วโคตรดีเลย
อากาศดีมากนะทุกคน
เบิ่งไหม
อากาศเย็นชื่นใจดีเลย
กะ ธรรมชาติมัน
ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกอันนึงเนาะ
ธรรมศาสตร์แขวง xaysomboun เด้อ
เอกลักษณ์อีกอันนึงของแขวง xaysomboun ใครที่ว่ามา xaysomboun แล้ว ถ้าบ่ได้ขึ้นมาลิ้นภูหัวโล้นนี้ซ้ำกับบ่ได้มาเลยเนาะหรือว่ามาแล้วบ่มีรูปที่ภูหัวโล้นนี่ก็คือซ้ำบ่ได้มาเลยเนาะ
แม่นแหละ
ตัวนี้จะเป็นอันดับหนึ่งเลยที่ว่าหลายๆคนมักมาถ่ายรูปแบบนี้
เสียดายมันกันสั้นบ่ได้
ตะแหละที่สุดเลย มาเลยทุกคนมาเลยไปใส่มาไว้ไหม
ฮะ ไปใส่ก้อนลูก
เอาไป
แล้วนี่เนาะนี่จะเป็นขี้เนาะขี้งัวเนาะ
งัว <laughs>
เป็นขี้งัวเนาะอันนี้นะ
เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะถ้ามีภูมีผาบ่มีขี้งัวมันจะบ่แม่นแล้วเนาะมันจะบ่แม่นภู
แม่น
แม่นแล้ว
โอ้ขี้งัวมันก็เป็นขี้ฝุ่นเนาะเป็นฝุ่นธรรมชาติ
แม่น เป็นบ่อนที่มา
ของประเทศเราเลย
เป็นบ่อนที่หลายๆคู่ฮักมาเฮ็ดหยังกันที่ภูที่นี่
แม่น
มันเหมาะที่สุดเลย
ภูอันนี้มันก็มีหลายอย่างที่ดีเนาะเพราะว่า
แน่นอน
คู่ฮักเขาหลายๆคนได้แต่งงานก็ย้อนภูตัวนี้แหละ
แม่นี่ภูตัวนี้แหละเขามีผู้บ่าวครั้งแรกที่รู้จักกันย้อนภูตัวนี้แหละ
เออ มีลูกมีหลานก็ย้อนภูตัวนี้
เพื่อนหนึ่งเฮาตีตีกันก็ย้อน
<laughs> ถ้าว่า
ฉะนั้น ฉะนั้นเราผู้บ่าวพวกโลกเขาที่ผู้บ่าวลงนี่ก็ย้อนภูตัวนี้แล้วนี่เนาะไผที่มาเนาะขี้เหงื่อแบบนี้ก็กรุณาเก็บได้เด้อรักษาความสะอาดด้วยกันพ่อแม่พี่น้องเลยพ่อแม่มาเล่นแล้วที่มาที่มันอย่างอยู่กับ
แม่นแล้วเนาะถ้าผู้อันนี้นี่บ่ให้เด้อถ้าผู้ใดยังบ่มีผัวยังบ่มีเมียหันกรุณามาตัวนี้แด่มาผัวนี้จะมีลูกมีผัวมีเมีย
แม่ แม่นแล้วแม่นแล้วใครที่ยังบ่เคยมาเชิญมาได้เนาะที่ภูหัวโล้นแขวง xaysomboun ของเรานั่นเองเนาะ
ธรรมชาติก็สวยสวย
งามผู้สาวก็งาม
แม่น
ภูก็งาม
แม่น
เรามีความจริงมันรัก
โอ้งามงามเด้อแขวง xaysomboun ของพวกเราธรรมชาตินี่งามหลายเด้อ
มากล้องเอากล้องทางหน้านะ
มาปิ้นผู้ใดน่ะน้อง
สวยงามมาก
<laughs> สวยเลิศๆเลยเนาะบ่มีบ่อนใดบ่มีที่ทันที่ใดจะสวยคือแขวง xaysomboun ของพวกเราเลย
แล้ว
แฮ่งเว้ามันก็แฮ่งถึงเนาะ <gasps> อากาศดีดีเนาะลูก
งานก็
โอ้โหใช่ละเข้า
สองสาวนี้กำลังไปเที่ยวชมแขวง xaysomboun ของพวกเราเนาะ มีภูมีผาสวยงามตามธรรมชาติเดียวนี้เด้อ
เป้าหมายของ น้องไป
อย่าลืมอย่าพลาดมาเบิ่งแขวง xaysomboun ของพวกเราเด้อ
เสื้อของน้อง
บ่ยังบ่ได้เปิดเพลงนั้นมื้อนี้มื้อกี้นี่มัน
เลิศ แม่นอัน
สาวมา มาชมภูในนี้เนี่ยรู้สึกว่าแนวใดเหรอ
โอ้รู้สึกสบายอกสบายใจเนาะเวลาเฮ็ดเวียกเนาะถึงหัวหน้าแบบกดกดแบบกดดันหนักๆเนาะมาเข้ามาแล้วก็สบาย มันเป็นสถานที่ที่แบบมิดเงียบ มากับหมู่รู้ใจ บรรยากาศก็ดีดีอีกโอ้ยคัก
เป็นหยังคือบ่มีมาให้เราไล่สดเนาะ
โอ้เนาะ บรรยากาศดีหลายเด้
คักอีหลีเลย ได้เห็นงัว
ใช่ เบิ่งเด้
อ
ควาย
อวิวมันงามงาม
ต้นไม้ใบหญ้าอีก โอ้ย
แม่นมีตัวควายอยู่ที่อยู่พีเด้อ
โอ้ยเสียดาย
ซูมมาใกล้ๆก่อน
ควายจ้ะควาย
เนาะ
เออตัวควายตัวควายตัวควาย
ไล่สด เออน่ะ
ว้าเสียดายกล้องของเขานี่มันแบบบ่แจ้งดีปานเลอหั้นนะ
เป็นหยังวะ
เอ้ย Jan souk ของเจ้าก็มีเน็ตอยู่บ่?